หมอเบียร์ นายแพทย์สืบพงษ์ Eternity Clinic จับมือนิคกี้ พลิ้ม เปิดมุมมองใหม่สู่สุขภาพเพศที่ยั่งยืน ในงาน Men Health Trend 2025 เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 ก้าวสู่เดือนแห่งความรักกับการมีสุขภาพแข็งแรง ร่วมไปถึงสุขภาพเพศที่ดียิ่งขึ้น การดูแลด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ ปลอดภัยภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญ Eternity Clinic โดยหมอเบียร์ นายแพทย์สืบพงษ์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยศาสตร์ ระบบทางเดินปัสสาวะและระบบสืบพันธุ์ แนวหน้าของเมืองไทย จึงได้จัดงาน Men Health Trend 2025 เปิดมุมมองใหม่สู่สุขภาพเพศที่ยั่งยืน โดยมีนิคกี้ พลิ้มมาร่วมแชร์ประสบการณ์ ณ Eternity Clinic สาขารังสิต
มันเป็นมายังไงบ้าง
อ๋อโอเค ก็ขอบคุณนะครับผมก็จริงๆการจัดงานวันนี้ก็คืออย่างที่บอกครับเอามุมแรกที่อยากนำเสนอก็คืออยากให้รู้ว่าภาวะหย่อนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อย่ามองว่าเป็นเรื่องลามกเพราะเราต้องการอยากให้สื่อว่าหย่อนเนี่ยมันแฝงด้วยโรคอันตรายที่ซ่อนอยู่อย่างที่ผมคุยไปก็คือมันมีเรื่องของเฮ้ยคุณอาจจะมีโอกาสมีความเสี่ยงเป็นเส้นเลือดหัวใจเส้นเลือดสมองการที่ผู้ชายหย่อน เขาเตือนอยู่แล้วว่าคุณเส้นเลือดคุณไม่ปกติงั้นถ้าคุณปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวคนที่เป็นเขาเรียกไงคนที่คุณรักผู้ชายหรือว่าตัวเนี้ยมีโอกาสเกิดปัญหาเรื่องนี้ได้งั้นเรื่องพวกนี้อยากสื่อให้ผู้ชายรับรู้ว่ามีภาวะเรื่องนี้อย่าชะล่าใจแล้วก็บอกไปถึงคุณผู้หญิงว่าเอ้ยการที่คนที่บ้านหรือแฟนเนี่ยไม่ทำการบ้านเนี่ยไม่ใช่เรื่องปกติเขาอาจจะแฝงด้วยเรื่องอันตรายซ่อนอยู่มุมหนึ่งคืออาจจะไม่เคยตรวจเจอหรือสองบางทีเขาอาจจะเป็นอ่ะแต่แบบไม่ใส่ใจพอรู้ว่าเป็นเบาหวานความดันไขมันแล้วไงก็จะบอกว่านั่นไงเริ่มมีปัญหาและอย่าทิ้งไว้เดี๋ยวจะกลายเป็นโรคหัวใจนะครับโรคเส้นเลือดสมองอุดตันมันจะยุ่งยากกว่านั้นหย่อนมันเลยเป็นตัวเหมือนด่านแรกในการตรวจหน้าที่หมอก็จะเป็นเรื่องของการหนึ่งถ้าเขามีปัญหาทำให้กลับมาปกติในสองคือหาสาเหตุให้แล้วชี้นำว่าคุณคุมต้นเหตุด้วยเพราะหลายๆคนพอบอกว่าคุมเบาหวานความดันไขมันสิเพราะถ้าคุมเรื่องนี้เนี่ยสมรรถภาพทางเพศคุณก็ดีเหมือนเดิมประมาณนั้นครับ
แต่หลายคนมันก็ค่อนข้างที่จะแบบเขินเวลามาหาคุณหมออะไรแบบเนี้ยเราจะแบบแนะนำเขายังไงว่าไม่ต้องเขินนะอะไรอย่างเงี้ย
คือโดยส่วนหนึ่งต้องเข้าใจว่าเรื่องพวกนี้ต้องหาว่าเวลาอายเนี่ย อายให้อายตอนอยู่ตรงหน้าแล้วใช้ไม่ได้ดีกว่าไหมแล้วมาอายหมอซึ่งบางทีพอเราเจอเนี่ยคือคนคนเดิมเราผมบอกเลยเราคุยด้วยความเข้าใจต้องเข้าใจว่าหมออยู่กับการดูเรื่องนี้ ทุกๆเรื่องเขาเรียกว่าไงครับคุยแบบสบายๆงั้นเรื่องพวกนี้ผมจะไม่ได้เป็นวิชาการมีเรื่องปัญหาแบบไหนมาปรึกษาครับเพราะต้องเข้าใจว่ารู้ว่าหลายๆคนคือก้าวข้ามความอายเพราะถ้าคุณถามว่าถ้าอายอ่ะแล้วพอเจอตรงหน้าซ้ำๆอ่ะตรงไหนน่าอายกว่ากัน พ้นความอายมาได้คุณจะรู้สึกทุกคนพูดเลยรู้งี้มาตั้งนานแล้วอันนี้ก็คือเรื่องแรกก็คือเรื่องของหย่อนนะครับส่วนเรื่องสองก็จะเป็นผมบอกคือความไม่มั่นใจในรูปลักษณ์ของน้องชายที่ได้มาแต่เกิดหรือว่าคำว่า small penis syndrome ความรู้สึกว่าน้องชายขนาด เล็กไปอย่างเงี้ย เราไม่อยากให้คุณไปทำแบบผิดๆเทคนิคทางการแพทย์ที่ถูกต้องเหมาะสมมีข้อมูลทางการแพทย์ยืนยันน่ะมีและปลอดภัยด้วยนะครับถ้าอยากรู้สึกอยากแก้ไขอยากรู้สึกว่าบางคนมีปัญหาเรื่องเล็กไปสั้นไปหรือมีปัญหาเรื่องภาวะหลั่งเร็วแล้วรู้สึกว่า ไม่เคยคิดว่ามันแก้ได้เรื่องนี้แก้ได้หายขาดได้ด้วยนะครับเข้ามาปรึกษาหมอได้หมอก็จะเป็นหมอที่เขาเรียกเป็นหมอที่ดูแลระบบสืบพันธุ์เพศชายหรือ urologist อย่างเงี้ยครับไม่ต้องเป็นผมก็ได้หมอที่ดูแลเรื่องนี้ให้คำปรึกษาเรื่องนี้ได้นะครับ
แล้วในเคสที่แบบไปทำมาแล้วเราสามารถแก้ให้ได้ไหมคะ
มันเป็นงานหลักของหมออยู่แล้วครับต้องเข้าใจว่าก่อนที่หมอจะมาทำตรงนี้หมออยู่กับการแก้งานที่เขาเรียกว่าพังแก้ฉีดสารมาก่อนงั้นต้องเข้าใจว่าเรื่องพวกนั้นอ่ะเราแก้เราจนอยากออกมาประกาศว่า ผมห้ามให้ผู้ชายไม่เพิ่มขนาดได้แต่ผมอยากเตือนว่าถ้าทำแบบผิดๆแล้วพังอ่ะแล้วคุณต้องมาแก้แล้วมันไม่ได้กลับมาเหมือนเดิมอ่ะคุณเลือกที่จะทำแบบที่ปลอดภัยดีกว่าไหมผมให้ประเมินดีทางผู้ชายเนี่ยอวัยวะในตัวเนี่ยตรงไหนแพงสุด ทุกคนพูดเหมือนกันถูกไหม
แน่นอนครับผม
ตรงไหนแพงสุดครับ
ตรงนี้ครับผม
ถูกไหมงั้นถ้ามันต้องทำเนี่ยเลือกที่ดีดีกว่าไหมเลือกที่ปลอดภัยดีกว่าไหมครับ
ครับ
ปัจจุบันมีเคสเข้ามาปรึกษาเยอะไหมคะ
เยอะมากนะครับเพราะว่าถ้าประสบการณ์ที่ทำมาประมาณตลอด 6-7 ปีเนี่ยก็เป็นหมื่นๆเคสนะครับในเรื่องของการรักษาแล้วก็เสริมให้เขากลับมามั่นใจกลับมาเป็นอันที่ปกติแล้วก็ให้ดูเป็นธรรมชาติที่สุด
พี่นิก
จริงๆด้วยคลินิกแล้วก็โรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องกับแบบนี้ก็ค่อนข้างมีเยอะเรามีความแตกต่างที่
คืออาจจะใช้คำว่าหนึ่งคือทำมาก่อนทำจนเชี่ยวชาญคือจริงๆอย่างที่บอกก็คือว่าผมอาจจะทำตรงนี้มาจะว่ามีคลินิกตรงนี้มี7สาขานะครับทำเรื่องนี้ประมาณ11ปีเนาะแล้วก็คือมุมที่พูดได้เมื่อกี้ก็คือ ทำจนเป็นเขาเรียกอาจารย์สอนอย่างเช่นในเรื่องของฟิลเลอร์อย่างเงี้ยทำจนเป็นอาจารย์สอนเรื่องของการรักษาด้วยฟิลเลอร์แต่พูดเรื่องการ shock wave ผ่าตัดพูดเรื่องการหลั่งเร็วว่ารักษายังไงพูดเรื่องผ่าตัดใส่แกนอย่างเงี้ยทำจนเป็นอาจารย์สอนเรื่องของหัวข้อต่างๆนะครับงั้นในมุมของก็ต้องเข้าใจว่าพออยู่ในจุดที่เขาเรียกว่าไงฮะทำมาก่อนทำมาเยอะทำมาจนเป็นคนสอนหมอด้วยกันมุมหนึ่งก็ได้แต่ให้คนไข้มีสิทธิ์เลือกครับว่าเลือกตรงไหนเพราะต้องเข้าใจว่าสุดท้ายคุณเลือกที่ความเชี่ยวชาญหมอหรือว่าเลือกที่อะไรไงเลือกที่ความเชี่ยวชาญหมอหรือเลือกด้วยโครงสร้าง ว่าถ้าโครงสร้างอยากไปเจอผมอ่ะเจอผมได้ที่โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตแต่ราคาก็จะแบบนี้นะครับแต่ถ้าบอกเอาคลินิกผมรู้สึกว่าอยากให้มันเข้าถึงง่ายราคาเข้าถึงง่ายด้วยเลยเป็นเหตุผลและผมว่าความสะดวกครับเวลาคุณเดินมาคลินิกอ่ะคุณไม่ต้องเจอคนหลายคนคุณเจอเจ้าหน้าที่คนเดิมคุณเจอหมอเลยงั้นผมก็อยากเซตเรื่องความเป็นส่วนตัวเพราะเมื่อกี้เราคุยว่าอายถูกไหมฮะงั้นทุกคนอยากรู้สึกว่าอยากให้มีคนรู้เรื่องนี้น้อยสุดเรื่องความ private เรื่องความเป็นส่วนตัวผมให้ตรงนั้น
อ่ะพี่นิกกี้คะวันนี้มีปัญหาอะไรไหมคะ
ครับ วันนี้มีปัญหาอะไรครับปัญหาคือยังใหญ่ไม่พอ
9 นิ้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาเพิ่มขนาดอีกปีนี้ครับที่นี่ครับผมครับ
ตั้งเป้าไว้กี่นิ้ว
เนี่ยยังไม่รู้เลยคุณหมอว่าสักเท่าไหร่ดีฮะ
ก็เมื่อกี้เราคุยว่าถ้า9มาผมให้12
ไม่ประหลาดไปเลยคุณหมอ
อ้าวก็เห็นตัวเองบอกงั้นนะ
<laughs> ผมกลัวเดินไม่ไหวเดี๋ยวเป็นปัญหาหลังปวดหลังอีกใช่ครับ
มันจะลำบากใช่ไหมโอเคอันนี้ก็บอกจริงๆผมบอกจริงแค่บางทีบางอันมันดีอยู่แล้วเราก็อย่าไปแตะ
เออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเสริมเรื่องอื่นได้
นั่นไงก็คือต้องเข้าใจว่าไอ้เรื่องที่เขาดีอยู่แล้วผมก็จะทำไมถ้ามันดีอยู่แล้วอะเรื่องอื่นอะผมเข้าใจอายุเท่ากัน
ครับ วัยกลางคนแล้วไง
4 5 4 6อย่างเงี้ย
วัยกลางคนละ
ยังไงมันก็ไม่เหมือนเดิม
อืมอืม
งั้นบางทีเรื่องพวกนี้บางเรื่องที่แบบเฮ้ยสมัยหนุ่มๆเรารู้สึกว่ารอบมันจัดเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้พอมันไม่เหมือนเดิมเรื่องนี้เดี๋ยวนี้มันแก้ง่ายนะครับ
กลัวเตียงหักไงก็เลยต้องมาดูแลไว้ก่อนเออเดี๋ยวเตียงหัก
อันนี้ยังเข้าใจกันไหมคนที่ขนาดคนที่ดีติดอันดับต้นๆยังรู้สึกว่ากลัวจะหักอ่ะ
อืม อืม ไม่ได้อืม
แล้วไอ้ที่คนที่เป็นปัญหาอยู่รออะไรอยู่ล่ะถูกไหมครับว่ามันรักษาได้ไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้น่ากลัวด้วยไม่เจ็บอีกนะครับ
ครับ ครับ
คุณหมอคะสิ่งหนึ่งที่ผู้ชายกังวลก็คือว่าความปลอดภัย เขากลัวว่าเอ้ยแทนที่มันจะดีขึ้นกลับอาจจะเป็นแบบ ทรุดลงอะไรอย่างเงี้ยเราสร้างความมั่นใจให้กับผู้ชายที่จะเดินเข้ามา
โอเค คือต้องเข้าใจว่าอย่างที่ผมเป็นหมอระบบสืบพันธุ์เพศชายถูกไหมฮะ
อืม
ผมดูครบทุกเรื่องก็คือไม่ว่าจะเป็นหย่อนคือนะด่านก่อนที่จะไปเรื่องอื่นคุณแข็งไหม
อืม
งั้นต้องเข้าใจว่าที่นำเสนอทุกอันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเพิ่มขนาดตัวเรื่องของฟิลเลอร์มันก็อย่างที่บอกคือความปลอดภัยฟิลเลอร์มันสูงอยู่แล้วมีข้อมูลวิชาการยืนยันนะครับประสบการณ์ทำมาพอสมควรแล้วงั้นในตัวฟิลเลอร์น่ะเขาไม่ได้ฉีดเข้าไปรบกวนกลไกการแข็งตัวมันอยู่แค่ชั้นใต้ผิวหนังงั้นตัวมันไม่กระทบเรื่องสมรรถภาพอยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องอย่างอื่นที่บอกการรักษาหลังเร็วเรื่องการเรื่องความยาวทุกอย่างถูกในเบื้องต้นของการที่ไม่ต้องไม่กวนสมรรถภาพทางเพศ หรือถ้ามีปัญหา ก็รักษาให้ได้เพราะเป็นคนที่อะไรทำให้ได้แก้ก็ให้ได้อยู่แล้วประมาณนั้นครับ
อ่ะพี่นิกกี้ ฝากเชิญชวนผู้ชายที่อยากจะแบบปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเข้ามาได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ครับผมก็ Men Health สุขภาพผู้ชายเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ทุกอย่างในร่างกายเรา connect กันหมดเลย
อืม
นะฮะพอมาเรื่องของจุดซ่อนเร้นตรงนี้มันก็ connect ไปถึงเรื่องของหลอดเลือดหัวใจ
อ่า
mentality กับเรื่องของความคิดระบบประสาททั้งหมด
อืม
ดังนั้นเนี่ยคือให้สิ่งดีๆสิ่งที่ปลอดภัย
อืม
กับสิ่งสำคัญของเรา
กับน้องชาย
นะครับกับน้องชายของเรานะฮะก็มาปรึกษาแพทย์นะครับอันนี้ผมเล่าเป็นแค่อุทาหรณ์เนาะ
อ่าฮะ
เมื่อก่อนมีแม่บ้านคนหนึ่ง
อืม
แม่บ้านผมเนี่ยแหละ สามีเขาเนี่ย ก็ไปทำแบบผิดๆฉีดอะไรก็ไม่รู้สุดท้ายวันหนึ่งต้องไปผ่าออก
อ่า อืม
วันนั้นจะฆ่าตัวตาย
อ่า
หลายปีแล้วต้องโอ้โห สุดท้ายก็ไปห้ามปราม
อืมอืม
แล้วก็พอเราเห็นอย่างนั้นปุ๊บเรารู้สึกว่ามัน มันไม่ถูกต้องนะครับ คือถ้าเราอยากจะใหญ่อยากจะมีคุณภาพขึ้นเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยต้องปรึกษาแพทย์จริงๆนะครับ เพื่อความปลอดภัยเพราะว่าถ้ามันเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย มันถึงแก่ชีวิตจริงๆนะครับ
โอเค
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็อีกทางเลือกหนึ่ง Eternity Clinic นะครับ ที่นี่ก็ 7 สาขาแล้ว คุณหมอเบียร์
ใช่ครับ ครับผม
professional อยู่แล้ว
search หาหมอเบียร์ก็ได้ครับ
ครับผมครับผมนะฮะครับผม
เอาคุณหมอหาฝากอีกรอบนึงค่ะ
โอเคครับ
สาขามีที่ไหนบ้างอะไรยังไงบ้าง
ก็ถ้าสาขาถ้าเป็นในกรุงเทพตอนนี้ก็เป็นตรงนี้รังสิตเนาะศรีนครินทร์นะครับผมแล้วก็จะมีอุดรพัทยา แล้วก็หาดใหญ่กระบี่แล้วก็ภูเก็ตนะครับพวกนี้เป็นคนใต้แต่ตอนนี้ที่จะเปิดเพิ่มก็เดี๋ยวมีเปิดกรุงเทพเพิ่มแล้วก็ดูเรื่องของ
อืม
อัปเกรดตัวของระบบให้มากขึ้นนะครับผมก็ตามนี้ตอนนี้ก็7สาขาพบได้จะมีหมอ เฉพาะทางอยู่ประมาณ10ท่านนะครับที่ดูแลเรื่องตัวนี้เลยแล้วก็อยู่ตรงนี้กับการดูแลตัวนี้มาประมาณ10ปีนะครับ
อนาคตจะมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆให้แฟนๆได้ชมไหมคะ สามารถแบบติดตามช่องทางไหนได้บ้างแบบพวกออนไลน์โซเชียล
ก็ search หาหมอเบียร์ก็ได้ครับแล้วจะรู้เลยว่าจะอัปเดตว่าอะไรที่เป็น ล้ำที่สุดของตอนนี้เขาทำอะไรกันหรือการแก้ปัญหาตอนนี้ทำอะไรได้บ้างพวกนี้ครับผม อาจจะเป็นคนเขาเรียกว่าทำงานแก้พร้อมเสริมไปด้วยกันหลายๆคนบอกว่าเนี่ยเราคุยกันกี่ทีก็บอกว่าฉีดแล้วพังกลัวจะมีปัญหาก็เรียกว่า
อืม ครับ
ทำมาแล้วเวลาแก้กลัวไม่เหมือนเดิมประเด็นต้องเข้าใจว่าการฉีดสารมันมีปัญหาได้แค่ติดเชื้อ มันทำให้สั้นได้ด้วย
อืม
มันทำให้ผิดรูปได้ด้วย
อืม
งั้นหลายๆคนเวลาทำกลัวแล้วไม่เหมือนเดิม
อืม
งั้นเป็นคนที่คัดตอบโจทย์ผู้ชายเรารู้ว่าแก้แล้วอยากให้กลับมาใกล้เคียงเดิมที่สุดงั้นบางทีแก้แล้วทำยาวให้ด้วยบางคนมีปัญหาหลังเร็วก็เข้าไปแก้บางคนทำแล้วกลัวเล็กลงมันมีตัวการเสริมขนาดพร้อมกันงั้นในเชิงงานแก้พร้อมเสริมแต่ถ้าจะเตือนคือ ไม่อยากให้ต้องไปแก้ดีกว่าอยากทำแบบดีๆมาเริ่มต้นให้มันแบบถูกเทคนิคให้ปลอดภัยดีกว่าครับ